สวยมากแบบว่า teaser ที่ออกมา
อ๋อ <chuckles>
ใช่
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็ลุ้นค่ะตื่นเต้นอยากรู้ว่าแบบถ้าคนเห็น MV แล้วเขาจะรู้สึกยังไงกันบ้างค่ะ
เออ
แต่ตอน
ตอนถ่ายทำมันเป็นยังไงบ้างคะ
ปิดเป็นความลับไหมนิชาหนูจะได้ต้องปิดเลยไหมว่าแบบ
เออ
ก็ต้องปิดค่ะ เพราะว่าเหมือนก็ต้องรอให้โปรเจกต์มัน run ไปตามงานของเขา
มีแฟนเขามาจับโป๊ะอยู่เรากลัวไหมตอนนั้นนะตอนที่เรา
จับโป๊ะจับโป๊ะ
เออ
แบบว่าใครเป็นนางเอกเหรอคะ
ไอ้เจ้า นางเอกใช่
ก็ดูแล้วก็ลุ้นๆค่ะว่าเขาจะทายกันเป็นใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เล่าบรรยากาศตอนถ่ายทำให้ฟังหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้าง
ตอน
โอ้สนุกค่ะเพราะว่า มันพูดได้เยอะหรือเปล่าแต่ว่าใน MV ได้ลองเล่นได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างซึ่งก็ทีมเขาทำงานแบบเร็วแล้วก็น่ารักกันทุกคนเลยก็ enjoy มากค่ะ
แต่ mood แค่ teaser มันหวานมากมัน sweet มาก
เออก็ฟินอยู่นะ
ค่ะมันก็เป็นไปตามเพลงตามเนื้อเพลงอะไรแบบนั้น
เออ
อืม
มีช็อตอะไรที่แบบเดี๋ยวให้แฟนๆลองกรี๊ดไหม spoil นิดนึง
โอ
spoil นิดนึง
้ ก็ทุกช็อตแล้วกัน <laughs> ไม่ก็จริงๆ MV สวยค่ะสวยทั้ง MV เลยแล้วก็รู้สึกว่าเป็น MV ที่ใหม่อะไรแบบมีอะไรใหม่ๆให้คนดูค่ะ
เคยเล่นอะไรแบบรูปแบบนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยนะคะ หนูเล่น MV ไม่เยอะด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้มันเป็นอีก mood หนึ่งที่แบบ ด้วยเพลงอะไรด้วยมันก็น่ารักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แฟนๆนี่ควรจะไปอยู่แบบโพไหนแฟนสาวคุณแม่หรือว่า
เออ
เออใน MV นี้
หนูว่า ทุกคนน่าจะอยากเป็นแฟนสาวของแบมนะคะ
เออ
มีอะไรจะบอกแฟนๆเขาไหมพอแค่เห็น
ค่ะ
MV แล้วเป็นยังไง
ถ้าเห็นมันมีออกมาแล้ว
ก็
ให้พูดตอนนี้เลยนะ
อย่าสิงหนูเยอะนะคะ
จริงเลยเหรอ
เฮ้ย
ว่า
ถึงเลยเหรอ
หนูเห็นนะมีคนบอกว่าแบบรอสิงอยู่ให้หาพระดีๆไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ เออ
ใครแนะนำพระดีๆได้ก็บอกหน่อยนะคะ
อันเลยเหรอ
อนุญาตให้แปะหน้าไหมคะ
ค่ะ
อนุญาตให้แปะหน้าไหมคะ
อันนี้แปะหน้าปะ
ได้ค่ะตามอัธยาศัยค่ะ
มีข้อความอะไรแปะที่หน้านิชาจะบอกไหม
โอ้ยได้เลยค่ะ enjoy ให้เต็มที่ค่ะแบบทำงานออกมาก็อยากให้ทุกคน
เออ
enjoy แล้วก็สนุกกับงาน
เออ
อืม
โอเคนะฝากดีหน่อยอาจจะได้ติดตามกันเมื่อไหร่ยังไง
ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะไปเชียร์ แบมแบมกันเยอะๆนะคะเขาตั้งใจทำมากแล้วก็ทีมเขาทุกคนแบบตั้งใจทำกันมากๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะที่ใคร
ขอบคุณค่ะ
นิชาขอภาพนิ่งนะคะนี่นะครับภาษาหนึ่งสอง
เป๊ะ ค่ะ
อนิชาพี่ขอด้วยหนึ่งสอง
ครับนี่
ไป
นะ
นิชากล้องพี่ต่อนะนี่นะ1 2 3สวยมาก